สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ สอง กันยายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ตลาด โคเมกปิดทำการเนื่องในวันแรงงานนะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ โดยไม่ได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทางประธานาธิบดีของยูเครนก็กล่าวว่าสงครามอย่างเต็มรูปแบบอาจจะเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เศรษฐกิจยูโรโซนก็จะเผชิญปัจจัยเสี่ยงจากวิกฤตของยูเครนด้วยนะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ เพราะว่าเงินยูโรอ่อนค่าลงต่ำสุดในรอบหนึ่งปี ก่อนการประชุมธนาคารกลางยุโรปในวันที่ สี่ กันยายนนี้นะคะ ประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงในช่วงนี้ก็คือค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อคืนนี้ก็ประกาศเมื่อวานนี้ก็จะเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนอังกฤษยูแล้วก็ทางยูโรโซนนะคะ ที่ปรับตัวลดลงมานะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็จะมีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของยูโรโซนนะคะ ในเดือนสิงหาคมที่ลงมาแตะระดับ ห้าสิบจุดเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สิบสาม เดือน ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของเยอรมัน ก็ร่วงลงแตะระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะคะ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือน แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของฝรั่งเศสนะคะ อ่อน อ่อนตัวลงสู่ระดับ สี่สิบหกจุดเก้า นะคะ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สิบห้า เดือนนะคะ ราคาทองคำในช่วงเช้ามีการอ่อนตัวลงมานะคะ แล้วก็หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงต่อนะคะ ถ้าหากว่าบริเวณแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง เนี่ย รับไม่อยู่ก็จะลงมาที่แนวรับถัดไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ ส่วนแนวต้านมีที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ ถ้าอ่อนตัวลงมาที่แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ให้เปิด long นะคะ ส่วน ดาวโจนส์เมื่อคืนปิดทำการนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน สเม็ก อ่อนตัวลงเล็กน้อยนะคะ อ่อนตัวลงไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เบรนท์อ่อนตัวลง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมามาก อ่า เมื่อเช้าอยู่ที่ แปดสิบสองจุดแปดแปด แล้วนะคะ ภาพทางเทคนิคของ ดอลลาร์อินเด็กซ์นะคะ ค่าเงินดอลลาร์ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมงก็ดีดตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้ง แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้ปรับขึ้นตาม และ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต Overbought นะคะ จึงไม่ควร follow long แนวรับมีที่ แปดสิบสองจุดหก แล้วก็ แปดสิบสอง แปดสิบสองจุดสอง นะคะ แนวต้าน แปดสิบสามจุดศูนย์ แล้วก็ แปดสิบสามจุดสอง ให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว ส่วนเงินบาทนะคะ rebound ขึ้นมาแต่ไม่ผ่านเส้น moving average สองร้อย ทำให้แนวโน้มของราคายังเป็น sideway แนวรับมีที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด แนวต้าน สามสิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ สามสิบสองจุดสอง นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบรนท์นะคะ ก็กลับลงมาต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยสาม อีกครั้งนะคะ หลังจากที่ไม่มีแรงส่งให้ราคาดีดตัวขึ้นไป ทำให้แนวโน้มของราคากลับเป็น sideway แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยสองจุดสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่จุดหก นะคะ ให้ trading ในกรอบ ตัว Single Stock นะคะ เค ที บี ยู สิบสี่ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมงยังคงทรงตัวอยู่ได้ในระดับสูง แต่ไม่ควร follow long นะคะ เนื่องจาก เอ็ม เอ ซี ดี ได้ตัดเส้น Signal ลงมาทำให้ราคามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาก่อน แนวรับมีที่ ยี่สิบสามจุดสอง แล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้า แนวต้านมีที่ ยี่สิบสามจุดแปด แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดสอง นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว True U บี ที เอส ยู สิบสี่ บี ที เอส ยู สิบสี่ นะคะ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมงดีดตัวขึ้นมาบริเวณโซนแนวต้านหลักเดิม จึงควรเน้นการ trading short แนวรับมีที่ เก้าบาทห้าสิบ แล้วก็ เก้าบาทสามสิบ แนวต้าน สิบบาท แล้วก็ สิบเอ็ด บาทนะคะ สำหรับ True ยู สิบสี่ นะคะ ในภาพใหญ่ยังเป็นการแกว่งเคลื่อนไหวแบบ sideway ในกรอบกว้างนะคะ ในระยะสั้นมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงจาก อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ในเขต Overbought แนวรับมีที่ สิบเอ็ด บาท แล้วก็ สิบบาทหกสิบ แนวต้าน สิบเอ็ดบาทหกสิบ แล้วก็ สิบสอง บาทนะคะ ให้ trading ในกรอบ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เมื่อวานก็ปิดบวกได้เล็กน้อย ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้ตัดเส้น Signal ขึ้น โดยสัญญาณ Hidden Divergence จะช่วยหนุนให้ดัชนีดีดตัวขึ้นได้แต่ระวัง Bearish Divergence ที่จะมีผลเมื่อดัชนีทำจุดสูงสุดใหม่ แล้วก็ให้ลองเก็งกำไรรอบสั้นนะคะ ถ้าแต่ถ้ายืน หนึ่งพันสี่สิบ ไม่ได้ให้เปิด short แนวรับมีที่ หนึ่งพันสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบ แนวต้าน หนึ่งพันห้าสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันหกสิบสอง ซีรีส์ เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์ ยู สิบสี่ นะคะ แนวรับ หนึ่งพันสามสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบ แนวต้าน หนึ่งพันสี่สิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบแปด ในสัปดาห์นี้ก็จะมีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภควันที่ สี่ กันยายนนะคะ แล้วก็ทางข่าว ข่าวในประเทศนะคะ ทางกระทรวงคมนาคมก็เตรียมเสนอรายละเอียดโครงการเร่งด่วนต่อ รัฐมนตรีให้พิจารณานะคะ ก็คือมีแผนยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม แปด ปี มีเรื่องของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู สีส้ม แล้วก็สีเหลือง แล้วก็แผนฟื้นฟูสามรัฐวิสาหกิจ รฟท ขสมก แล้วก็การบินไทยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับช่องสามนะคะ ซึ่ง ทาง อินสตาแกรมของสรยุทธ์นะคะ ก็มีการโพสต์ว่าตามประกาศคสช.ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ช่อง สาม ยังสามารถออกอากาศได้ตามปกตินะคะ ช่อง สาม จอก็ไม่ดำนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ